สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้ก็มาพบกับบรรยากาศนะคะ แห่งานบวชนะคะ นี่ปูเป้นะคะ ได้พระได้ขึ้นไปแล้วนะคะ ช้างหลายเชือกมากเลยโอ้ช้างเชือกนี้สวยมากๆเลยนะคะ ชื่อพายโตโต้นะคะควานโนบอกนะคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ สวยสง่าสูงมากนะคะ โอ้ลอดท้องช้างได้สบายนะคะ แต่ว่าน่ากลัวนะคะ <laughs> ควานโนก็ไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นนาคองค์เดียวนะคะ ทั้งหมดน่าจะเป็นห้านะคะ นาค โอ้หัวหัว <laughs> ประมาณแล้วคิดว่าดูจากสายตาประมาณยี่สิบเชือกหรือเปล่านะคะ เยอะพอสมควร อยู่ที่วัดนะคะ ตอนนี้ช้างบ้านตะกลางก็มานะคะ บ้านตะกลางก็มา มีบ้านทลาดด้วยนะคะ บ้านทลาดมีแค่สองเชือกนะคะ นอกนั้นจะเป็นบ้านตะกลางบ้านกระเบื้องนะคะ นี่จะเป็นบ้านตะกลางนะคะ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะคะ ไม่ความไม่รู้ชื่อ รู้แต่เจ้าของขี่ช้างข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะไปหาปูเป้กันขบวนเริ่มแห่แล้วนะคะแม่แม่โอ
มาหาแม่หน่อ้ย
คือคืนมากเลยนะคะโปรยทานเยอะมาก
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเออ
แม่ควานไม่ได้เดินนะคะถ้าเดินก็จะได้เจ็บกับเขานะคะปั่นจักรยานเอานะคะ
ขอให้โชคดี มีชัยนะครับ ขอให้งาน
กลัว ขากลับเดินต่อกลับมาไม่ไหวนะคะ
แห่นาคปีนี้จะลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลด้วยนะครับอ่านะครับ
ไม่บ่ให้
อากาศอาจจะร้อนไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ใจเย็นๆนะครับอ๋อพอหน้าก็จะถึงเลยฝนจ้า
กลองยาวสนุกมากเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะ หนูไปไม่ถึงช้างแน่เลย <laughs> แล้วทางก็ไม่ค่อยดีด้วย โอ้ยเดี๋ยวจะรออยู่ทางนี้นะคะ เขาจะอ้อมมาทางนี้ มาชมบรรยากาศนะคะแม่แม่โอ้ยฝนตกเหมือนที่บ้านทราชเลยนะคะ งานบวช ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ เปียกเบิดค่ะเปียกทั้งคนเปียกทั้งช้างนะคะ พระก็เปียกโอ้ย ตกแรงกว่าบ้านทราชนะคะ วันงานบวชโอ้ยแรงมากค่ะ ปูเป้อยู่ไหนเนาะปูเป้ เป็นห่วงลูกสาวนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดินไปออกไปข้างนอกนะคะ ฝนตกแรงนะคะ โอ้อยู่ตกตกอยู่ที่บ้านทราชจน น้ำท่วมหน้าบ้านเลยนะคะ โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เปียกหมดค่ะ ปีนี้ฝนดีมั้งคะ <laughs> สงสัยปีนี้จะฝนดี โอ้บังลูกสาวแม่แม่ค่ะ มาแล้ว เปียกเบิด ควานโนก็เปียกนะคะ อ้อมรอบโบสถ์นะคะแม่แม่สามรอบนะคะ โอ้มีแต่เชือกสวยๆเลย
ถ้าถ่ายลุงเสก็ได้ เดี๋ยว แล้วลุงเสมา
ชุ่มฉ่ำกันไปเลยจ้าฝนปีนี้ <laughs> แม่ควานไม่ได้ไปเลยนะคะ
โอ้หนูพี่อาร์นะ
นู่นปูเป้อยู่นู่นนะคะ อยู่กับช้างแม่อยู่ทางนู้นนะคะ ฝนดีจ้าฝนดี เชือกแรกจะเป็นแม่เพียวนะคะ เชือกที่สองจะเป็นสีดอขนเงินนะคะ
ไกลมากเลย
นู่นปูเป้มาแล้วสาวสวยของเรา กลับไปต้องไปอัดยาแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> อัดยายาอัดยาแท้ๆละค่ะขายแท้ๆ โอ้วาดหน้าได้สวยมากนะคะ สีแดงกับสีขาวคือทาช้างคือขึ้นมากเลยนะคะ ชมบรรยากาศแห่รอบโบสถ์นะคะ ครบแล้วครบแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ ก็ ตกตกแรงอยู่นะคะ ถ้าตากมาแล้วแต่แรกๆนี่จะรู้สึกหนาวเลยนะคะขนาดแม่ควานโดนนิดเดียวเพิ่งเพิ่งจะโดนฝนยังหนาวแล้วนะคะ เพิ่งจะหายไข้เมื่อเช้านี้สงสัยจะกลับไปต้องอัดยาอีกสองเม็ดถึงจะ เอาอยู่นะคะ โอ้ยฝนดีบ่เนาะปีนี้ งานบวชวันไหนก็ฝนตกนะคะเมื่อวานนี้ก็ไม่ตกนะคะคืมก็ไม่ตก มาตกวันนี้ ปูเป้ปูเป้ ลูกสาวแม่แม่โอ้ย หนาวแล้วค่ะหนาวแล้ว ไปอากาศแบบนี้ดีกว่าอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนก็ทรมาน จะเดินตามปูเป้ไปนะคะ มวนค่ะมวน หนูจะเอาไปลงนู่นนะคะ หลบฝนก่อน ช้างช้างเจ้าของเดียวกันนะคะ หน้าตาเหมือนกันมากเลย ตุ๊ปุ๊เหมือนกันเลยนะคะ พังจันเพน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพังปูเป้ด้วยนะคะ แล้วก็จะจบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับน้องปูเป้ของเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ